ออกจากบ้านนายมก็เดินทางต่อ ไปตามเส้นทางนี่แหละ ออกจากบ้านนายมเลยครับ ก็ไปตามเส้นทางนี่แหละ ไปเรื่อยๆจังสิฮอดบ้านไหนล่ะ ไปเบิ่ง สงสัยจะเป็น สุมเสา สงสัยเป็นสุมเสาครับ ไปตามเส้นทางนี้ลองเบิ่งจักสิฮอดบ้านไหนไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปกันเลย ฮอดบ้านอย่างนอกมันเนี่ย ยินดีต้อนรับท่าน ใกล้ฮอดบ้านแล้ว เห็นป้ายว่า ยินดีต้อนรับ จากสิแม่นบ้านอย่างละ แม่นบ้านอะไรหนอ ทางก็แลนน้ำขอบทาง ก็เป็นร่อง บ้านอะไรเนาะ ยังไม่เห็นชื่อป้าย ก็ไปเรื่อยๆ ออกจากบ้านนายมแล้ว ไม่รู้ว่าจะเข้าหมู่บ้านอะไรอีก วันนี้ ช่องสายลมเย็นอุดร พาเที่ยวเส้นทาง ตามชนบท ของจังหวัดอุดรธานี โอ้เห็นป้าย ซี่ไป อำเภอพิบูลรักษ์ ด้านขวามือ เพื่อเพ้นตรงไปหนองคายก็ตรงไป อำเภอพิบูลรักษ์6 กิโลหนองคาย60อำเภอเพ็ญ23โอ้คือที่เขาตัว อำเภอพิบูลรักษ์เหลือ6 กิโลเบิ่งไป แซงเลยครับ ผมจะไปเรื่อยๆแซงเลยครับแซงเลยครับ จะเก็บบรรยากาศ ตามข้างทางให้ FC ดู โอ้ ข้างหน้า จะเป็นทาง สามแยก ถ้าตรงไปก็จะไปอำเภอเพ็ญ หรือไปออกหนองคายได้ ถ้าจะไปอำเภอพิบูลรักษ์เลี้ยวขวา นี่พิบูลรักษ์ป้ายบอก เลี้ยวขวาไป ไปคำชะโนดตรงไป พิบูลรักษ์5 กิโลนี่ทางเลี้ยวไปอำเภอพิบูลรักษ์ ด้านขวามือ ด้านขวามือเลี้ยวไปอำเภอพิบูลรักษ์ ยินดีต้อนรับอำเภอพิบูลรักษ์นี่ครับทางเข้าไปอำเภอพิบูลรักษ์